เป็นแปดแรงงานกัมพูชา หลบหนีจากสวนยางชายแดนภาคใต้ แล้วไปโผล่ที่ชายแดนสระแก้วครับ แต่ไม่รอดพ้นเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ถูกทหารพรานจับได้ขณะกำลังจะลักลอบข้ามชายแดนไปฝั่งกัมพูชา เบื้องต้นรับสารภาพนะครับ ยอมจ่ายเงินคนละหลายพันบาททีเดียวครับ เพราะว่าต้องการจะกลับบ้าน พันตรีชาญว่องไวเมธี ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน หนึ่งสองศูนย์ห้า ก็ประสานกำลังกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรบ้านคลองลึกนำกำลังเข้าร่วมทำการลาดตระเวน บริเวณถนนศรีเพนซึ่งก็เป็นถนนเลียบแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ แล้วก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อดักซุ่มนี่ต้องซุ่มแบบนี้เลยนะฮะต้องมีพรางตัวด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ในพื้นที่บริเวณชายแดนเทศบาลตำบลป่าไร่ก็มีระยะทางเนี่ยประมาณ เจ็ดกิโลเมตร ทีนี้ต่อมาครับก็พบชายต้องสงสัยกลุ่มนี้แหละครับนี่ฮะโหกำลังเดินมาเลยแปดคน
อืมค่ะ
มีกระเป๋าเสื้อผ้าสะพายมาเลยนะครับ แล้วก็ทิศทางนี้เนี่ยคือจะไปชายแดน เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวขอตรวจค้นเอกสารการเดินทาง ทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถนำเอกสารมาแสดงให้ดูได้นะครับ แล้วก็อ้างว่าเป็นชาวกัมพูชาที่ต้องเดินทางข้ามชายแดนจากฝั่งไทยไปฝั่งกัมพูชาเพื่อที่จะกลับบ้านเกิดครับ ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นผ่านล่ามครับต้องใช้ล่ามนะแปลภาษากัมพูชา ชาวกัมพูชาทั้งหมดก็รับสารภาพครับว่าได้ลักลอบข้ามชายแดนเข้ามารับจ้างทำงานกรีดยางที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทีนี้ต่อมาพอเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เจ้าของสวนก็เลยงดเลิกจ้างนะครับเลิกจ้างตัวเองก็เลยตกงานชักชวนเพื่อนๆครับเดินทางกลับไปประเทศกัมพูชา แล้วก็นั่งรถโดยสารประจำทางไปลงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ ก็เสียค่าโดยสารคนละ สี่พัน บาท จากนั้นก็เหมารถแท็กซี่สองคัน จากสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ ให้ไปส่งที่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว แล้วก็จ่ายค่าโดยสารอีกคนละ สามพัน บาทครับ คราวนี้ก็เลยมีจุดมุ่งหมายว่าจะลักลอบข้ามชายแดนกลับไปบ้านเกิดในฝั่งกัมพูชา หลังสอบสวนเสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวชาวกัมพูชาทั้งหมด ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนร้อยหนึ่งสองเจ็ดทำการผลักดันกลับประเทศกัมพูชาต่อไปครับ